สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ข่าวปณีนะครับหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานกลับมาเพราะว่ามีประเด็นในวงการเพลงลูกทุ่งหนึ่งอย่างนั้นก็คือเพลงที่กำลังเป็นไวรัลในขณะนี้กับเพลงชีวิตเมียเช่านะครับว่าที่มาของเพลงนั้นเป็นอย่างไรบ้างก็ว่าต้นฉบับนั้นคือแม่ผ่องศรีวรนุชบ้างก็ว่าเป็นทางแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับแต่ในวันนี้ข่าวปณีนะครับได้นำพาผู้ที่จะให้คำตอบได้ดีที่สุดมาให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันแล้วนะครับว่าเพลงเพลงนี้มีที่มาอย่างไรขออนุญาตสวัสดีคุณกุ้งก่อนเลยครับ
ก็สวัสดีครับ ชื่อ ชื่อกุ้งนะครับ นายจตุรงค์ คะนึงนึกนะครับ ปัจจุบันก็รับราชการครูอยู่ที่โรงเรียนหนองเรือวิทยา อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นครับ เป็นผู้ประพันธ์เพลงชีวิตเมียเช่าครับ
อ๋อนี่คือผู้แต่งเลยใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นผู้แต่ง แต่งเนื้อเพลง แต่งเองกับมือ
โอ้โหเพราะพอเราฟังเพลงนี้เรารู้สึกเหมือนว่าเป็นเพลงที่น่าจะเกิดมาตั้งแต่ปีแบบสองห้าหนึ่งหก สองห้าหนึ่งเจ็ดจริงๆนะเพราะว่าเนื้อเพลงมันค่อนข้างที่จะใช้คำตรงยุคตรงสมัยอ่ะพี่ก็เลยอยากจะถามว่าสำหรับผลงานเพลงชีวิตเมียเช่านี่มันมันมีที่มาหรือมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงผลงานเพลงเนี้ย
จริง ๆ เริ่มต้นจากการทำศิลปนิพนธ์นะครับ ในการเรียนในรายวิชา
อืม
อ่า สาขาวิชานาฏศิลป์เนาะ ซึ่งก่อนที่เราจะจบนะคะ ไม่ว่าจะสาขาใดก็ช่าง เราต้องทำวิทยานิพนธ์ หนึ่ง เรื่องนะครับสำหรับในรายวิชานาฏศิลป์เองเนี่ย
อืม
ก็ต้องเป็นวิทยานิพนธ์ที่เป็นการประดิษฐ์ท่ารำ ออกแบบชุดการแสดง หนึ่ง ชุดนะครับ ก็คือ
อืม
อ่า ลงพื้นที่ศึกษาข้อมูล เก็บข้อมูลทำเป็นวิจัยขึ้นมา ออกแบบมาจนเป็นการแสดง หนึ่ง ชุด ซึ่งมันเป็นงานคู่นะครับ ในสาย สาขาวิชานาฏศิลป์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยเนี่ย ให้ทำเป็นงานคู่ ผมก็ได้คู่กับเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อว่าทัดดี้นะครับ
อืม
ทัดดี้ อ่า ตอนแรก ๆ นะคะว่าจะทำเรื่องอะไรกันดี ก็คิดไปคิดมา
ครับ
ทีนี้แรงบันดาลใจเลยก็เกิดขึ้นจากว่า ได้ ได้ไปฟังเพลงหนึ่ง เพลงจดหมายรักจากเมียเช่า มันจะร้องว่า
อืม
I เขียน letter ถึงเธอ Dear John เขียนในแฟลตที่ you เคยนอน จังหวัดอุดร ประเทศไทยแลนด์ ก็เลยแบบปิ๊งขึ้นมาเลยว่า อืม อยู่ใกล้บ้านเราดี เพราะว่าทัดดี้เป็นคนหนองบัวลำภู เราก็เป็นคนขอนแก่น
อ๋อ
ก็เลยว่า อะ ไม่ได้ไปลงพื้นที่ไกล อยู่ใกล้ ๆ บ้านนี้ ลองไปหาข้อมูลดู ก็เลยไปศึกษาข้อมูลจากการอ่านหนังสือบ้าง สืบค้นจากอินเทอร์เน็ตบ้าง เรื่อยมาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ
อืม
ก็เลยขออนุญาตอาจารย์ทำเรื่องนี้อาจารย์ก็อนุญาตให้ทำ
ครับ
แล้วก็ได้ไปเก็บข้อมูลมา ก็เลยออกมาเป็นชุดการแสดงชีวิตเมียเช่า
อื
นำเสนอเป็นศิลปนิพนธ์ในปี
ม
ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
อืมผลงานเพลงนี้นี่ก็คือเดิมทีแรกเริ่มเดิมทีการแต่งของมันคือไม่ได้แต่งมาเพื่อที่จะมาเป็นเพลงเพื่อที่จะใช้ให้นักร้องร้องอย่างนี้เนาะหมายถึงว่าเหมือนกับเพลงทั่วๆไปที่มีการแต่งและส่งให้นักร้องร้องแต่เป็นการแต่งเพลงนี้ขึ้นเพื่อใช้ในงานเขาเรียกสาระนิพนธ์หรือวิทยานิพนธ์นะครับ
วิทย์ เอ่อ เขาเรียกว่าศิลปนิพนธ์ค่ะเป็นศิลปนิพนธ์
อ๋อศิลปะนิพนธ์
ใช่ครับ
ของคณะ
ไม่ได้แต่งเพื่อธุรกิจ แต่ว่าแต่งเพื่อการศึกษา เพื่อให้เราจบ
อ๋อ
เรียนจบ
อืมสำหรับนักศึกษาของอาที่กุ้งเรียนอยู่เนี่ยเป็นคณะอะไรนะครับในเวลานั้น
เป็นคณะครุศาสตร์ค่ะ คณะครุศาสตร์
ครุศาสตร์เอก
ครุศาสตร์ เอก ตอนนั้นเป็นสาขาวิชาศิลปศึกษา ปัจจุบันเปลี่ยนแล้วเป็นสาขาวิชานาฏศิลป์ค่ะ สาขาวิชานาฏศิลป์
อืม ก็คือว่าเราก็เลยอ่าได้ไอเดียมาจากเพลงเมียเช่าในยุคนั้นเนาะอันเขาเรียกเพลงอะไรนะ ที่
เพลงจดหมายรักจากเมียเช่า
อ๋อจดหมายรักจากจากเมียเช่าพี่เคยได้ฟังอยู่มันเป็นเพลงที่เหมือนมีไทยคำอังกฤษคำสลับกันไปเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ครับ
ถึง เป็นคนที่เคยทำงานเป็นเมียเช่าที่อุดรนี่แหละเขียนจดหมายถึงทหาร
ใช่ครับใช่
จี ไอ ที่เขากลับบ้านไปแล้ว
ใช่ครับ
เราก็เลยนำเรื่องนี้มาขยายเป็นศิลปะนิพนธ์
ใช่ครับ อเป็นแรงบันดาลใจ
อืม
แล้วเราก็ไปเก็บข้อมูลมา แล้วก็มาทำเป็นชีวิตเมียเช่า
อืมซึ่งเพลงในในโชว์เนี่ยต้นฉบับที่พี่ได้เห็นมาเนี่ยมันมีหลากหลายมากเลยอันไหนคือต้นฉบับจริงๆวิดีโอ
หนูก็ไม่รู้ว่าอันไหนคือต้นฉบับจริง ๆ แต่เพลงนี้น่ะหนูเขียนขึ้นมาเองกับมือ หนูเป็นคนแต่ง ตอนแรก
อืม
ๆ แรกเริ่มน่ะ การที่จะทำ ทำการแสดง หนึ่ง ชุดนะครับ ก็คือว่าเราจะต้อง ต้องออกแบบเพลงใหม่ ออกแบบท่ารำใหม่ ออกแบบดนตรีใหม่
อืม
ซึ่งผมก็สนิทกับพี่ พี่ครูดนตรีคนหนึ่ง ก็คือพี่บอม ตอนนั้นแกเป็นครู ครูดนตรีสอนอยู่ที่โรงเรียนนครขอนแก่น
ครับ
ก็เลยสนิทกันคุยกัน แกก็เลยว่า อยากเอาเพลงลักษณะนี้ ทำนองนี้ ก็ได้แกเป็นที่ปรึกษากับ กับอาจารย์อาทิตย์
อืม
กระจ่างศรี ที่แกเป็นครูดนตรีอยู่ทาง มข. แกก็เลยให้แนวคิดมา แล้วก็ว่าประมาณนี้ ทีนี้ในช่วงนั้นน่ะ อ่า ค่าทำเพลงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแพงสำหรับ สำหรับของผม เพราะว่ามันเป็นเพลงที่เป็น Modern มีการผสมผสานระหว่างดนตรีพื้นบ้านด้วย ดนตรีสากลด้วย อ่า ค่าทำเพลงก็ค่อนข้างที่จะสูง
อืม
ซึ่งเมื่อเทียบกับคนอื่นนะครับก็เลยว่าสิ่งไหนที่มันจะประหยัดได้เราก็ประหยัด
ครับ
ก็คุยกับเพื่อนเนาะ ก็เลยว่า เออ ถ้างั้นฉันสิลองแต่งเนื้อเองเบิ่ง ก็เลยว่าจั่งซี้ เราก็แต่งเอง
อืม
ชาติว่าเราเป็นผู้ไปลงข้อมูล จั่งใดคันเราไปจ้าง จ้างเพิ่นเฮ็ด เราก็ต้องได้เอาข้อมูลให้เพิ่นคือเก่า ฉะนั้นเรามีข้อมูลคอนเทนต์อยู่ในหัวอยู่แล้วเนี่ย เราก็ลองแต่งเบิ่งเป็นหยังเพื่อน เพื่อนก็ดีดี
อืม
ดีที่เพื่อน เพื่อนเป็นคนแบบไว้วางใจเรา ถ้าเราจะทำอะไรเนี่ย เพื่อนว่า "เออ มึงว่าหยังก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
ครับ
" ก็เลย ก็เลยคิดออกมา แต่งออกมาเป็นเพลง แล้วก็ให้อาจารย์อาทิตย์เนี่ยเรียบเรียงดนตรีให้ก็ออกมาเป็นเพลงนี้ครับ
อืม ซึ่งแรงบันดาลใจในการแต่งก็เพื่อไปใช้งานเนาะในความคิดของเราเนี่ยในขณะนั้นเราเป็นเพียงแค่นักศึกษาที่ศึกษาอยู่เรามีความคิดยังไงถึงว่าเราแต่งเพลงเองก็ได้เรารู้สึกว่าหรือว่าเราเคยแต่งเพลงมาก่อนหน้านั้นแล้ว
คือก่อนหน้านั้นหนู สอง คนกับทัดดี้เนี่ยที่ได้คู่กันเนี่ย เป็น เป็นพิธีกรสันทนาการของ
อืม
ของกลางของมหาวิทยาลัย ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย
อืม
เป็นพิธีกรสันทนาการ หนูก็เคยแต่งเพลงสันทนาการที่เอาไว้ร้องเล่น ร้องเวลารับน้อง เป็นกิจกรรมรับน้องต่าง ๆ แต่งเพลงใหม่ เพลงเกี่ยวกับคณะ
อืม
เพลงเกี่ยวกับมหาลัย
ครับ
ก็แต่ง แต่ว่าเอาไว้ร้องสันทนาการเฉย ๆ นะคะ ก็เลย
อืม
ก็เลยคิดว่าเราก็พอจะทำได้บ้าง ลองทำดูก่อน เราก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะ
อืม
อะไรมาก เพราะว่าเราคิดแค่ว่า เออ ขอแค่เรา สอง คนเรียนจบก็พอเนาะเพื่อน
ครับ
แบบไปเป็นครูในอนาคตข้างหน้าเราค่อยตั้งหลักใหม่ เริ่มต้นใหม่ ถ้าเราจะเฮ็ดเป็นผลงานสร้างสรรค์ดี ๆ อีหลี อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม ซึ่งวิดีโอในยูทูบในตัวที่เก่าที่สุดที่พี่เห็นเนี่ยมันจะเป็นที่ของมหาวิทยาลัยเป็นคนลงเนาะเมื่อสี่ปีที่แล้วถูกต้องไหม อันนั้นอันนั้นคือผลงานของศิลปะนิพนธ์ของเราเลยไหมตัวนั้นที่ที่มีการโพสต์กันทุกวันนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับตัวนั้นแหละ ใช่ครับ ๆ
อืมซึ่งในเพลงนี้มันจะมีทั้งท่อนเป็นเหมือนเป็นสังวาสลำเนาะใช่ไหม
ใช
มีสัง่วาสลำแล้วมาเป็นตัวเนื้อร้องตรงนี้ตัวที่เราแต่งเนี่ยคือทั้งหมดเลยไหมหรือเฉพาะท่อนหลังที่เป็นเพลง
ทั้งหมดตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ตาเว็นตกค่ำค้อย เป็นการเล่าเรื่องราวชีวิตในวัน ใน หนึ่ง วันของการทำงานนะครับ ถ้าว่าจะว่าเราอะไปก๊อบมาไหมเนี่ย เรา ส สำหรับผมนะ ก็คือเราเป็นคนฟังหมอลำอยู่แล้วเนาะ เราก็มักหมอลำ
ครับ
เราก็เลยก๊อบเอาทำนองหมอลำนั่นล่ะมาแต่ง แล้วก็มาแปลงเนื้อเอา เออ แต่ว่าในส่วนของเนื้อเพลงอะ
อืม
เราเป็นคนคิดเอง แล้วก็มาจากคอนเทนต์ที่เราไปลงข้อมูล เก็บข้อมูล อ่านหนังสือมานี่แหละว่า อ๋อเรื่องราวชีวิตของเขาเป็นแบบนี้นะ
อืม
เราก็เลย อะ แต่งออกมาประมาณนี้ ให้เพื่อนไป
ครับ
มิกซ์ ดนตรีเข้าให้
อ๋อในส่วนของทำนองหมอลำนี่พี่ว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะเพราะว่ามันจะมีทำนองนู่นทำนองนั่นนี่คือมันก็จะใช้เขาเรียกว่ารูปแบบทางดนตรีนี่เหมือนกันเนาะเพียงแต่ว่าเปลี่ยนคำในนั้นอันนี้ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดนะครับก็เนาะและกลายเป็นว่าเนื้อเพลงส่วนหลังที่เราแต่งเพิ่มขึ้นมาจู่ๆกลับมาดังในความคิดเราเนี่ยเราคิดไหมว่าเพลงเพลงนี้ที่เราแต่งเนี่ยเมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ยแล้วทางมหาลัยโพสต์ลงเราได้คาดหวังไหมว่ามันจะได้รับผลตอบรับยังไงตอนนั้น
ใช่ ตอนนั้นไม่ได้คาดหวังอะไรนะคะ เพราะว่าคาดหวังแต่ว่าเราเรียนจบ เฮ็ดแล้วจบก็พอ พอมัน
อืม
ไม่ได้ ไม่ได้คาดหวังเกี่ยวกับว่า เออ ของเราจะโด่งดังไป ขอแค่ว่า อ่า ได้รับการแบบว่าชื่นชมในวันนั้น ในวันนั้น ก็คือในสี่
อืม
ปีย้อนหลังเนาะ พูดถึงว่า ย้อนกลับไปพูดถึงเรื่องศิลปนิพนธ์หลาย ๆ คน หลาย ๆ เพื่อนหลาย ๆ คนก็จะยังทำศิลปนิพนธ์ที่เกี่ยวกับการฟ้อนพื้นบ้านอีสานอยู่ ซึ่งเราเป็นคนแบบเราต้องทำอะไรที่มันแปลกเพื่อนบ้าง
อืม
เพราะ ฮ เราก็ฉีกออกไปเลย
อืม
ได้ยังไงก็ช่าง แต่ว่าเราอยากทำให้มันแปลก เพราะว่าด้วยความว่ามันเป็นผลงานสร้างสรรค์ทางด้านนาฏศิลป์ เราก็อยากทำออกมาในเป็นรูปแบบใหม่ ๆ ในปีนั้นก็ถือว่าของเราโดดเด่น
อืม
ค่อนข้างที่จะโดดเด่น เพราะว่าของเพื่อนก็เป็นฟ้อนเป็นรำเนาะ ปกติ
ครับงานที่ทุกคนได้เห็นนั่นคือเป็นงานคู่เนาะทำกันสองคนส่วนที่เหลือเนี่ยคือขอแรงทั้งหมดเลย
ทำกันสองคน ใช่ ส ในส่วนของนักแสดง
อืม
ก็คือว่า ก็เป็นน้อง ๆ ในสาขาด้วยแล้วก็เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกัน
ครับ
หรือว่ารุ่นพี่ที่จบไปของเรา
อืมแต่โดยทั้งหมดแล้วนั้นตัวแกนมันก็คือมีทางคุณกุ้งและก็เพื่อนอีกท่านหนึ่งเนาะเป็นคนก่อขึ้นมา
ใช่ค่ะ
สำหรับชุดชีวิตเมียเช่าในที่นี้นะครับซึ่งจุดประสงค์ตอนนั้นนี่ที่เราจินตนาการเรื่องชีวิตเมียเช่านี่พอจะเล่าเรื่องได้ไหมว่าเรื่องในตอนนั้นที่เราอยากจะถ่ายทอดเนี่ยมันคือเรื่องราวประมาณยังไงที่เราตั้งใจจะกลั่นออกมาเป็นเรื่องอย่างนี้นะครับ
เรื่องราวของ ของชีวิตเมียเช่าเนาะ ก็ชื่อชุดการแสดงมันบอกอยู่แล้วเนาะ บ่งบอกตรง ๆ ก็คือชีวิตเมียเช่า
อืม
ก็คือจากการนำเสนอใน ใน ใน ในวิ ในเล่มวิจัยนะคะ ก็จะบอกว่า
ครับ
อ่า เรื่องราวของชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งที่มาทำงานขับบาร์เนี่ย ก็เล่าถึงเรื่องราวชีวิตการทำงานว่า วันหนึ่งเนี่ยตาเว็นตกค่ำค้อย สาวมาคอยรอท่าพี่แต่งตัวงามปานนี้ บัดใดพี่สิมาหาเนาะ ท่อนเกริ่นเนาะ
ครับ
ก็เป็นแบบ เออ ออกมาทำงานแล้วนะ เอ่อ ออกมาทำงานแล้วก็มา อ่า มาถึงท่อนที่ร้อง โอ๊ยเด้ชายจากเก่ากำเมืองอุดรบ่อนเก่า มีเรื่องราวเมียเช่ามาเล่าสู่ฟัง ก็เล่าเรื่องราวให้ฟัง
ครับ
พอมาถึงท่อนกลาง ท่อนกลางที่เป็นท่อน Hook จะเป็นดนตรีแบบ คอมโบ นิดหนึ่งนะคะ ก็เป็นการผสมผสานว่า ยุคนั้นเป็นยุคเทคเนาะ เขาเอิ้นว่าเทค
อืม
เอ่อ เทค ก็คือมีดนตรีสากลเข้ามาผสมกับผับอีสาน ซึ่งเป็นการตีกลองทอม มีแจ๊ส เอ๊ย มีแซกโซโฟนเข้ามา
ครับ
ก็เป็นยุคเทค อ่า อาจารย์อาทิตย์แกก็ออกแบบดนตรีให้ และตอนสุดท้ายท่อนที่มันดังนี่คือท่อนสรุปเรื่องราวชีวิตว่าขอบใจนักที่พี่เข้ามา
อืมใช่
มาควงนางน้องพร้อมกับเงินตรา แม่นบ่จักดอลลาร์ก็พอได้มีกินเนาะ มันก็บ่งบอกเรื่องราวถึงชีวิตคนหนึ่งว่า เราแบบ การศึกษามันก็ กะ ก็ค่อนข้างที่จะยากในยุคนั้นนะคะ
อืม
แล้วก็ทางเลือกเนี่ยมันไม่มี ไม่มีหรอกค่ะ
ครับ
เออ เราก็ได้จำใจมาทำ ถามว่า ท จำใจไหม จำใจในที่นี้ ในที่นี้คือจำใจใน ในสภาวะบังคับ หมายความว่า เมื่อเรา เมื่อเราไม่มีทางเลือกที่จะทำมาหากินเนาะ
อืม
สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันได้เงินในยุคนั้นน่ะ มันยุคข้าวยากหมากแพง ยุคสงคราม สิ่งไหนที่ได้เงินเนี่ย
อืม
ทำให้เราก็จะยอมทำทั้งหมดนั่นน่ะค่ะ เพราะว่าเพื่อให้เราได้มีกิน
ครับ
เอ่อ ก็เป็นการถ่ายทอดเรื่องราวของการทำงานในอาชีพนี้ค่ะ
อืม อืม เมียเช่าก็ถือเป็นอีกหนึ่งในอาชีพเนาะในช่วงนั้นที่แบบแทบจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัดอุดรธานีในละแวกใน่ละแวกอีสานได้เลย
ใช ใช่ใช่ค่ะ เป็น เป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่ดีมาก
อืม
ๆ เลย ใน ในยุคสงคราม เป็นอาชีพที่แบบกอบโกยรายได้ บางคนก็ถือว่าร่ำรวย ร่ำรวยขึ้นมาเลยจากอาชีพนี้นะคะ
ครับ โอ้แทบจะทั้งประเทศเนาะไปกองกันอยู่อุดรในในช่วงนั้นเพราะพี่อยู่ขอนแก่นพอทราบมามั่งอยู่ใกล้สนามบินน้ำพองไงก็เลยพอได้รู้เรื่องอะไรมาบ้างแล้วหลังจากที่เราเนี่ยส่งอาจารย์ไปปุ๊บเป็นยังไง
<chuckles>
พอทราบมาเบื้องต้นแล้วแหละว่าโอ้ปังมากแต่อาจารย์ผลตอบรับจากอาจารย์ว่ายังไงบ้างครับตอนนั้น
ตอนแรก ๆ ที่เราทำเป็น เป็นวิทยานิพนธ์น่ะค่ะ มันก็มีการออกแบบท่ารำ ซึ่งมันก็ต้องออก อิงอิงกับทฤษฎีการออกแบบท่ารำที่เป็นแม่แบบ
อืม
เพราะเนื่องจากว่าเป็นการวิจัยต้องมีแบบ ต้องมีเอกสารที่เป็นวารสารเชิงวิชาการรองรับนะคะ
อืม
ก็ได้ปรับปรุงแก้ไขท่ารำ ท่ารำใหม่ แต่ว่าในเรื่องของเนื้อเพลงแล้วก็ดนตรีอาจารย์ก็โอเค เพราะว่าไม่ได้ ไม่ได้คอมเมนต์อะไร
อืม
มัน มันเป็นงานสร้างสรรค์ในส่วนนี้ แต่ว่าของเราเป็นสาขานาฏศิลป์
ครับ
สิ่งสำคัญก็คือการออกแบบท่ารำเสียมากกว่าที่อาจารย์จะคอมเมนต์นะคะ ก็อาจารย์ก็ให้ปรับปรุงท่ารำนิดหน่อย
อืม
ก็ก็ไม่ได้อะไรค่ะ
อืม ซึ่งหลังจากผลงานเพลงชีวิตเมียเช่ามาเนี่ยทางกุ้งเนี่ยได้มีการสร้างผลงานเพลงอื่นๆอีกไหมมีผลงานเพลงอะไรที่แบบแต่งให้นักร้องคนนั้นคนนี้อย่างนี้หรือว่าแต่งให้ตัวเองร้องอย่างนี้มีมั่งไหม
อ่า ถ้าว่าตั้งแต่นู้นมาก็ไม่เคยแต่ง เลย หลังจากที่เรียนจบมาหนูก็สอบบรรจุได้เลยเนาะ หนูก็มาทำงาน มาทำงานที่โรงเรียนเลย ถ้าคิดว่าจะแต่งก็แค่ว่าจะแต่งแบบ แต่งให้นักร้องในวงโปงลางของตัวเองร้อง ก็คือโรงเรียนมีวงโปงลางเนาะค่ะ
อืม
ก็คือเราก็ส่งประกวด แล้วก็ส่งเข้าร่วมแข่งขันต่าง ๆ อยู่แล้ว ซึ่งใน ในความฝันหนึ่งว่า เราก็แค่อยากแต่งให้ ให้ลูกของเราเนี่ยได้ร้องเพลงของเราได้ เพราะว่าเราเป็นคนออกแบบการแสดงเอง
อืม
ถ้าเราได้ออกแบบเพลงเอง ออกแบบทำนอง ครีเอต เองในชุดการแสดงนั้น มันจะออกมาเป็น unity มันน่าจะลงตัว นั่นคือความ ความคิดและความใฝ่ฝัน แต่ว่าก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำ เพราะว่าตั้งแต่มาบรรจุปี หกสี่ มันก็เป็นโควิด ก็กำลังเพิ่ง
อืม
เพิ่งแบบว่าฟื้นฟูวงโปงลางขึ้นมาในปีนี้ ก็ยังไม่ได้เริ่มทำ
อืม
ค่ะ
แต่ก็มี
ก็ยังไม่ได้แต่งค่ะ
มีโครงร่างไว้แล้วเนาะมีแผนแผนว่าจะทำยังไงต่อไป
มี มีมีมีแผนไว้อยู่ค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ทำ
อืม <chuckles> ก่อนที่เพลงนี้จะกลับมาดังในระยะเวลา สี่ ปีเนี่ย เราได้มีการแบบกลับไปชื่นชมผลงานเพลงเก่า ๆ ของตัวเองบ้างไหมครับนี่ หรือว่ามีการคาดหวังยังไงไหมว่า ที่มหาลัยเอาไปลงแล้วเดี๋ยวจะต้องมีคน อุ๊ย ชื่นชอบ อะไรอย่างงั้นอย่างงี้เลย มีบ้างไหม?
ตอนนั้นเป็นงานเกษียณของคุณครูนาฏศิลป์
อืม
ซึ่งเป็นครูของหนูเองที่โรงเรียนนครขอนแก่น
ครับ
ก็เลยเอากลับมาแสดงพร้อมกับน้อง ๆ รุ่นน้องที่เรียนครูนาฏศิลป์ด้วยกันทั้งหมด
อืม
ก็ได้รับคำชื่นชมเป็นอย่างดี มันสนุกสนานเนาะ พูดถึงว่าจังหวะดนตรีมันโจ๊ะ ชุดมันสวย แต่งหน้าแต่งตาเข้าแล้วมันก็
อืม
เอ่อ ดูตระการตา พูดง่าย ๆดูตระการตา
อืม
มันแบบ มัน มันม่วน มันจอย มันม่วน มันจอยเนาะ เวลาคนเบิ่ง
ครับ
โอ๊ย ม่วนเฮนำ เพิ่นก็ชื่นชอบ ก็แค่นั้นนะคะ
อืม
เป็นครั้ง อีก อีกครั้งหนึ่งที่ได้เอามานำ นำมาแสดง
อืม แล้วทีนี้เราเริ่มรู้สึกตอนไหนว่า เพลงที่เราเคยทำไว้เนี่ย ตอนนี้อยู่ ๆ มันเริ่มจะกลับมาแล้ว
น้อง น้องได้เข้ามา ม เคยมาคุยกับ กับเพื่อนว่า อยากเอาโชว์ ช ชีวิตเมียเช่าเนี่ย ไปโชว์บนเวทีหมอลำเพื่อนก็มาปรึกษาเรา
อืม
เพราะว่าเราเป็นตัวตั้งตัวตีในการทำเนาะ ถึงจะเป็นงานคู่ แต่ว่าเรา เรา เราเป็นผู้นำว่าเถาะไป เออ เพื่อนว่าจั่งใด เขาว่าสิเอางานเราไปโชว์อยู่หมอลำ หนูก็ว่า โอ๊ย ให้โชว์เลยดีแล้วตั่ว เราเป็นคนมักหมอลำอยู่แล้ว เราสิได้นำเบิ่งงานเรา ดีเป็นหยัง
<chuckles>
ของผู้อื่นมีเป็นสิบเป็นซาว คนเขาบ่เอาไป ของเราเขาสิมาเอาไปแม่นบ่
ครับ
ให้เขาเฮ็ดเลย ดีแล้ว ฉันสินำเบิ่งเอง หนูก็ว่าจั่งซี้
<laughs>
แล้วเรา แล้วก็หลังจากนั้น หลังจากนั้นมาปุ๊บ มาเป็นหมอลำไอดอลเนาะ ก็มีอีกครั้งหนึ่ง
อืม
มีอีกประมาณช่วงก่อนที่จะดังนี่แหละ ก่อนที่จะดังนี่ว่า ก็น้องก็คุยกับเพื่อนอีก เพื่อนก็บอกว่า ทีนี้เขาจะขอไปทำโชว์หมอลำไอดอล หนูก็เว้าความเก่าล่ะ
ครับ
เอาไปโลด เพลงเราน่ะ
<chuckles>
ไปให้เขาได้ประชาสัมพันธ์ ให้ ให้คนได้รู้จักว่า เออ ราชภัฏเลยเพิ่นก็มีผลงานดี ๆ ได้ออกมานำเสนอสู่สายตาสาธารณชนบ้าง เอออย่างงั้นอย่างงี้
ครับ
หนูก็ว่าอย่างงี้ หนูก็ความ ความเดิม ผู้ใดสิเอาไปเฮ็ดหยังให้เขาเฮ็ดเลย บ่ต้องไปเป็นห่วงเป็นหยัง
อืม
คนที่ได้ชื่อเสียงก็คือเรา มหาลัย แม่นบ่คะเป็นผลงานของเรา
ครับ
เป็นผลงานของมหาลัย เวลาเอาไปเพิ่นก็สิบอกอยู่ตั่ว เอามาจากราชภัฏเลย หรือว่ากลับไปเปิดเบิ่งในยูทูบ มันก็สิพ้ออยู่ตั่วของเรา หนูก็เลยว่าจั่งซี้
<chuckles> โอ้โฮ ถือว่าเป็นคนที่ใจดีมากนะครับ เพราะในทุกวันนี้นี่การต่อสู้กับเรื่องลิขสิทธิ์เพลงนี่ โอ้โฮ ดุเดือดมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครเอาไปร้องหน้างาน อะไรอย่างงี้ แต่ด้วยส่วนตัวเรา โดยพื้นฐานเราเหมือนเรา หนึ่ง เราทำเพื่อเป็นการส่งงาน ม อาจารย์ และอีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยใจด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
เราทำทำมันไม่ได้เพื่อธุรกิจเลย
ใช่ค่ะ
แต่ดูทรงจากตรงนี้เลยเนาะ ใช่ไหมครับ หนึ่ง ประกอบการเรียนของตัวเอง
ใช่ค่ะ
สอง ก็คือ อะ ใครอยากนำไปใช้ นำไปใช้เลย ฉันยินดี ฉันอยากที่จะชื่นชม อืม ซึ่งผลตอบรับที่กลับมาสู่ตัวกุ้งนี่เป็นยังไงมั่ง
ใช่ค่ะ
หลังจากที่เพลงนี้จู่ ๆ เนี่ยกลับมาดังเริ่มจาก TikTok เนาะ ถูกต้องไหม ตอนแรกอืม
ใช่ค่ะวันนั้นตื่นขึ้นมาลูกสาวเนาะ น้องการ์ตูนก็บอก บอกว่า "แม่รู้ไหมเพลงแม่ดังแล้ว" ว่าซั้น ก็เอิ้น เมียเนาะ เพลงหยัง ก็เลยว่าจั่งซี้ อ้าว เมียเช่าของแม่ไง ดังอยู่ไสอีก แต่กูก็บ่ฟังจักเที่ย หนูก็ว่าจั่งซี้เนาะ
<chuckles>
ใน TikTok แม่ แม่ไปเปิดดูว่าซั้นเนาะ อ เด็กก็เอามาให้ดู
ครับ
เนี่ยเขาเอาไป โคฟเวอร์ เนี่ย เขา คนยอดวิวตั้งเยอะแม่ บัดนี้มัน เด็กน้อยน่ะก็ติดตาม
ครับ
บ่ายมาก็ว่า "แม่มีคนมา โคฟเวอร์ แล้ว แม่กะเทยเอาไปเข้ากับชีวิต" เออ
<chuckles>
สง สงสัยแม่จะดังจริง ๆ ว่ะ
ครับ <chuckles>
เออ ก็เลยว่า เออ เอา ดังก็ดังตั่วว่า
อืม
บัดทีนี้เขาก็มี มีคนติดต่อมาอีก คุยกับแพดดี้ว่า จะเอาไป โคเวอร์ นะ ทำอย่างงั้นอย่างงี้ หนูก็ยืนยันคำเดิม เพราะว่า เอ่อ คือว่าในความคิดของหนูนะคะว่า
ครับ
คนอื่นเขาแต่งเพลงโสล้มโสตาย อยากให้คนเอาไปร้องอะ เขายังไม่ร้องเลย
ครับ
นับประสาอะไรกับของเราอยู่โบ้
อืม
ๆ เบ้ ๆ แล้วมีคนอยากร้องให้เรา มีคนอยากเผยแพร่ให้ ให้เขาทำไปเถอะ หนูไม่ได้คาดหวังกับผลประโยชน์ที่จะได้ว่า
ครับ
ได้เป็นเงินเป็นคำ แต่หนู หนูอะมีความคิดว่า ถ้าตอนนี้เขาเอาไปทำแล้วมันดัง
อืม
สักวันหนึ่งเขาก็ต้องตามหาว่าใครเป็นคนแต่งสักวันหนึ่งเขาก็ต้อง
อืม
feedback กลับมาหาเรา ไม่วันนี้ก็วันหน้า น นี่คือความคิดหนู คิดเท่านั้น คิดว่าจากคนที่ไม่รู้จัก
อืม
บางทีอาจจะมีคนมารู้จักเราเพิ่มขึ้นสิบคน
อืม
ร้อยคน ก็ว่าไปเนาะ ก็เว้าก็เว้ากับหมู่ว่าจั่งซี้เนาะ
ครับ
เพื่อนก็ว่า "เออ ก็แล้วแต่มึง เออ นั่นล่ะ เธอก็เว้ากับเขาเลย ผู้ใดสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลด" หนูก็ว่าจั่งซี้
<chuckles> โอ้โฮ ถือเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีมากเลยเนาะ แล้วแต่ผู้ใดสิเอาไปเฮ็ดว่าซั้นว่า ปกตินี่ โอ้ ต่อสู้กันคักแรง
ก็เราเราตอนที่เราสร้างงานเนาะ
<laughs> ครับ
เราสร้างเพื่อการศึกษา เราไม่ได้คาดหวังกับการสร้างจนมาเป็นธุรกิจนะเขาก็เลยไม่
อืม
ไม่ได้ไปคาดหวังตรงนั้นว่า มันจะกลับมาเป็นธุรกิจ
อา
แล้วก็กลับมาเป็นการสร้างรายได้ เพราะเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรจากนั้นเนาะ เราก็
ครับ
เรียนส่ำนี้เนาะ เรียนมา เราก็มาเป็นครูแล้ว เราก็ทำแค่ตรงนั้น เราก็ เออ พออยู่พอกิน เราก็ไม่ได้คิดว่า เออ เราจะมาแต่งเพลงหรืออะไร หรือเพลงเราจะดัง เราก็บ่ได้คิดว่าผลงานเราสิไปได้ดี หรือ ก การใช้คำอิหยังปานนั้น เราก็เฮ็ด เฮ็ดพอแล้วว่าเถาะไปค่ะ
ครับ ทีนี้เนี่ยแหละ เหมือนที่ตอบมาก่อนหน้านี้ อาจจะตอบคำถามต่อไปได้เรียบร้อยแล้วแหละ แต่ว่าพี่จะขออนุญาตถามอีกสักครั้งหนึ่ง มันเป็นคำถามที่คนถามเข้ามาเยอะมาก ๆ เลยว่า ถ้าเกิดหากอยากจะ คัฟเวอร์ เพลงชีวิตเมียเช่าเนี่ย ต้องไปขออนุญาตใคร อ่า ตอนนี้ลิขสิทธิ์มันเป็นของใคร พอจะรู้ไหม เพราะว่าแต่ละคนก็กลัวเรื่องนี้กันค่อนข้างที่จะมาก อย่างงี้นะครับ
อ่า คืออย่างงี้นะคะ จริง ๆ แล้วเริ่มต้นเนี่ย ลิขสิทธิ์ก็เป็นของมหาลัยตามอนุสัญญาอยู่แล้ว เพราะเราเรียนจบจากสถาบันเนาะ งานวิทยานิพนธ์เนี่ยมันเป็น
อืม
เป็นลิขสิทธิ์ของมหาลัยส่วนหนึ่ง แล้วก็เป็นร่วมกับนักศึกษา
ครับ
ทีเนี้ย อ่า เราก็ได้ยืนยันคำนั้นไปแล้วว่า เออ ใครอยากทำ เพื่อนจะทำก็ให้เพื่อนทำเลย เราก็อยากให้เพื่อนโพรโมตให้เนาะ เป็นการโพรโมตตัวเราด้วยใช่ไหมล่ะคะ อย่างที่เรียนไปข้างต้นนะคะ
อืม
แล้วก็หลังจากที่มันดังก็มีคนทักมา ทักมาหาหนูบ้าง ทักมาหาเพื่อนบ้าง ขอ โคเวอร์ หนูก็ปรึกษากับอาจารย์ว่าอย่างงั้นอย่างงี้
ครับ
ก็เลยว่า อ่า อาจารย์ก็บอกว่า เอ่อ มันมีหลายคนที่ขอมา ถ้าจะขอเป็นตัวเงินเนี่ยบางทีมันไม่ได้
ครับ
เพราะว่าบางคนเป็นศิลปินเดี่ยวไม่มีบัดเจต แต่อยากจะ ชช่วยโฆษณาให้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอะค่ะ
ครับ
ซึ่งเขาก็ หลายคนก็ทักมาหาหนู หลายคนก็ทักไปทางมหาลัย หลายคนก็ไปหาเพื่อน ก็ ก็มานั่ง ก็มาคุยกัน คุยกับอาจารย์แล้ว อาจารย์ก็เลยว่า ถ้าจะเป็นตัวเงินก็คงไม่ได้หรอก เพราะว่าหลายคนเขาก็เป็นศิลปินเดี่ยว แค่อยากจะทำ โคเวอร์ เกาะกระแสไป แต่เขาจะโพรโมตให้
ครับ
หนูอั่น
อืม
ถ้า ถ้าอยากได้เงินหนูก็ไปคุย คุยกับเขาเลย หนูก็เลยว่า หนูก็เว้าคำเก่าว่า
ครับ
ก็ดีแล้วล่ะค่ะอาจารย์ เขาจะได้โพรโมตให้ อย่างน้อย ๆ เนี่ยมหาลัยเล็ก ๆ ของเราเนี่ยก็จะได้มีชื่อเสียงเพิ่มขึ้น มีคนรู้จักมากขึ้น
อืม
อย่างหนูกับเพื่อน หรือว่าสาขาของเราก็จะเป็นที่สนใจของน้อง ๆ รุ่นต่อไปมากขึ้นหนูก็ไม่ได้คาดหวังกับตัวเงินอะไร
ครับ
กก็เลยว่า
อื
ถ้าใครจะทำก็คือ
ม
ให้ ให้ไป ทักไปขอเพจมหาลัยได้เลย เดี๋ยวเพิ่นก็จะอนุญาตเอง เพราะว่า
อืม
ก็คือทำเป็น โคฟเวอร์ เนาะค่ะ มันก็ทำอนุญาตอยู่แล้ว แล้วก็ถือว่าเป็นการโพรโมตตัวเรานั่นแหละค่ะ อย่างที่หนูเคยเรียนไปข้างต้นว่า อย่างน้อยน้อยก็คือได้โพรโมตตัวเราเองว่าเราอะ
ครับ
เอ่อ เป็นผู้แต่งเพลงนะ เพิ่นก็สิ
ครับ
add ให้เราอยู่ตั่วแม่นบ่ ในส่วนของเรื่องรายได้เรื่องหยังก็
<chuckles>
ก็ช่างเพิ่น เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้สร้างตัวตนของเพิ่นขึ้นมาเองแล้วเพิ่นก็เป็นคนช่วยชุบตัวตนของเราขึ้นมา
ครับ
เพราะว่าจากคนคนหนึ่งเราก็เป็นครูอยู่นำบ้านนอก อยู่นำโรงเรียน ก็บ่ได้มีผู้ใดสิมารู้จัก
ครับ
อยู่ดีดี บางคนน่ะเป็นนักร้องศิลปินที่หนูชื่นชอบ หนูเคย add เฟซไปเป็น ห้า ปี สิบ ปี เพิ่นยังไม่เคยตอบรับเลย อยู่ดี ๆ เพิ่น add กลับมา แล้วก็ทักมาหาหนู
<chuckles>
หนูก็รู้สึกว่าภาคภูมิใจ เออมัน
ครับ
มันคือผลที่เราได้รับ
ครับ
ค่ะ
โอ้ ตอนนี้ไม่ใช่มาต่อคิวกันเพียบเลยเหรอครับ ขอให้ทางคุณกุ้งนี่แต่งเพลงให้เนี่ย เป็นไงบ้างครับ
อ๋อไม่มีค่ะ ตอนนี้ก็มี มีไอ้ หลังจากที่คุยกันตอนนู้นทางหมอลำไอดอล เฮียหน่อยท่าน
ครับ
เอ่อ ท่านก็บอกว่าอยากได้อีกสักเพลงหนึ่งอยากได้อีกสักเพลง
อืม
หรือว่าถ้ามีเวลาว่างก็แต่งป้อนเข้ามาสักเดือนละเพลง สอง เพลง หนูก็เลยว่า เอ่อ หนูไม่ขอรับปาก เพราะว่าหนูก็ไม่ได้มั่นใจว่างานหนูจะดีไหม แต่ว่า
อืม
อ่า หลังจากที่พี่โทรหาหนูก็มื้อวานมื้อก่อนเนาะ มื้อวาน มื้อวานแม่นบ่
ครับ
ว่าให้แต่งเพลง ซึ่งหนูก็แต่งโครงไว้ให้แกแล้วแหละ แกก็ให้แบบ ให้เหมือนกับว่าให้ ให้พล็อตมาว่าเอาประมาณนี้ ตอนนั้นหนูก็แต่งโครงไว้
ครับ
แต่พอพี่มาให้แรงบันดาลใจว่า เออ เราน่าจะไปต่อได้นะ มื้อคืนนี้หนูเอาแล้วเลยเพลงหนึ่ง
โอ้โฮ เรียบร้อยแล้ว <chuckles>
ค่ะ ก็เลย
โอ้โฮ ครับผม
นั่นแหละค่ะ ประมาณนั้น ก็ได้อยู่
นี่แหละ ก็ได้อยู่ว่าติ <chuckles>
อาก็ฝากติดตามแล้วกันนะคะ
แล้ว
เร็ว ๆ นี้แหละว่าจะเอาไปเสนอเพิ่นอยู่
<chuckles>
ถ้าเพิ่นซื้อก็ถือว่าโชคดีไปนะคะ
ครับ
<chuckles>
<chuckles> เอาทีนี้มาถึงผลงานส่วนตัวของตัวเองกันบ้างนะครับว่าเป็นไงบ้าง ก็อย่างที่ทราบกันดีพอได้เล่ามาแล้ว กำลัง กำลังจะถามว่ายังแต่งเพลงอยู่ไหม ก็คือนานๆที พอสอบถามได้ไหมครับว่าจะมีโอกาสที่จะได้ฟังซิงเกิลของคุณกุ้งเองมีไหม
สำหรับหนูเองเหรอคะ หนูยังคิดคอนเทนต์ไม่ออกเลยว่า เราจะทำเพลงอะไรที่เกี่ยวกับเราดี ถ้า ถ้าถามว่าจะเป็นซิงเกิลของเราเนาะมันก็
ครับ
ถ้ามีโอกาสก็อยากจะทำอยู่แต่ว่า
อืม
เราอะไม่มี เขาว่าไม่มีซัปพลายเออร์เนาะค่ะ ไม่มีห้องอัด
อืม
ไม่มีคนทำดนตรีให้ คือถ้า หให้เราเขียนเนื้อเป็นเนื้อของเราอะ
อืม
อา อาจจะทำได้ แต่ว่าเราสิไปหาอัดไส ผู้ใดสิมากดเฮ็ดดนตรีให้เรา มันก็ยังเป็นสิ่งที่ ที่ค่อนข้างที่จะ สำหรับหนู หนูคิดว่ามันก็ยากอยู่ ยังยากอยู่ที่จะทำได้ แต่ว่าในอนาคตข้างหน้า
อืม
ถ้าเรามีทุนเพิ่มขึ้น หมายความว่าเรา เอ่อ อ มีเพียงพอแบบมีเงิน มีทุนทำงานได้
ครับ
อาจจะลองทำเพื่อเป็น เพื่อเป็นผลงานของเจ้าของ ฝากไว้ให้คนฟังสักเพลงหนึ่ง
อืม โอ้โฮ แล้วก็คำถามเป็นคำถามเกือบสุดท้ายแล้ว เรายังรับงานแต่งเพลงไหม ถ้าเกิดมีใครอยากติดต่อเข้ามาเนี่ย <chuckles>
ก็ถ้า ค มีคน <chuckles> คิดว่าเห็นผลงานแล้วมั่นใจในตัวหนูว่าหนูจะทำให้ได้นะคะ
ครับ
หนูก็ยินดีรับนะคะยินดีรับแต่งให้นะคะ
อืม ครับ
ก็คือ ก็คือเว้าว่า แต่ว่า อ่า คันสิแต่งให้ฟังก่อนก็ได้เออถ้าซื้อก็จั่งซื้อ
ครับ
คัน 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 คันบ่ซื้อหรือจะอิหยังก็จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง
ครับ
ให้ ให้ลองฟังดูอะนะคะก็
อืม
อ่า ติดต่อเข้ามาได้นะคะ
อืม โอเค เดี๋ยวฝากช่องทางการติดต่อและก็ติดตามผลงานของทางกุ้งไว้ด้วยนะครับ เผื่อมีว่า เอฟ ซี แฟนๆเนี่ยที่ชื่นชอบอยากจะเข้าไปติดตามชมไลฟ์สไตล์หรือว่าอยากไปดูคอนเทนต์อื่นๆของทางคุณกุ้งเนี่ยติดต่อหรือว่าติดตามได้ที่ที่ใดบ้างอย่างนี้นะครับ
ก็ส่วนมากหนูก็เล่นแต่เฟซบุ๊กนะคะก็เล่นแต่เฟซบุ๊กกับ
ครับ
กับ TikTok แต่ว่าบัญชี TikTok หนูก็จำไม่ได้ แต่ว่าเฟซบุ๊กก็จะเป็นเฟซบุ๊กเนี่ยแหละค่ะ จตุรงค์ พิมพ์เข้าไปเลย เจทีอาร์
อืม
จตุรงค์นะคะแล้วก็
ครับ
แดช แล้วก็เป็นกุ้ง เค ยู เอ็น จี นะคะก็เข้า
อ่ะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะแคปภาพโปะให้
ได้ค่ะก็เข้ามาติดต่อมาติดตามได้เลย
<laughs> ครับผม
แต่ว่าส่วนมากก็จะมีผลงานเฉพาะผลงานนาฏศิลป์ที่พา
อืม
เด็ก ๆ นักเรียนไปออกงาน ไปรำ ไปรำบวงสรวง ซ้อม ฝึกซ้อมอะไร อะไรประมาณนี้มากกว่านะคะไม่ค่อย
ครับผม
ไม่ค่อยได้มีคอนเทนต์อื่น ๆ นอกจากว่าช่วงนี้ ช่วงนี้ก็ปิดเทอมก็ว่าจะทำอยู่ แต่ว่าก็ยังหาจังหวะไม่ได้ เพราะว่างานโรงเรียนก็ยังไม่เสร็จ
<chuckles>
มันยังไม่ปิดมันยังไม่ปิดเป็นกิจจะลักษณะนะคะ
อืม โอเค เอางี้ ทิ้งท้ายสรุปสรุปเนื้อเรื่องเรื่องราวทั้งหมด ชีวิตเมียเช่าใครคือผู้แต่ง
ชีวิตเช่าเนี่ย หนูเป็นคนแต่ง แต่งตั้งแต่ต้นจนจบ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื้อร้องหนูแต่งเองกับมือ
ครับผม และเวอร์ชั่นต้นฉบับที่สุดใครร้อง
เออ เวอร์ชันต้นฉบับที่สุดเนี่ย ถ้าเป็นคนร้องก็คือพี่ตุ้ม พี่ตุ้ม
อืม
อ่า ดวงฤทัย บุญสินชัยนะคะ อยู่อยู่ที่
อืม
มข. เป็นอาจารย์สอนร้องเพลงค่ะ
และดนตรีเวอร์ชั่นต้นฉบับจริงๆ ใครเป็นผู้แต่งเป็นผู้ทำ
ดนตรีเวอร์ชันต้นฉบับ คนที่ออกแบบดนตรีก็คืออาจารย์อาทิตย์ กระจ่างศรี กับพี่บอม
อืม
อภิสิทธิ์ แสงโรชา ร่วมกัน
อ๋อ ถ้าอยาก cover คุณสามารถ cover ได้ไหม
จัดเต็มค่ะ เต็มที่ค่ะ
<laughs>
ผู้ใดสิเฮ็ดวินิจสมาลาให้มันเลิศหรู เฮ็ดลงไป
โอ้ย เออล่าสุด
ขอแค่
ครับ
อ่า นิดหนึ่งนะคะ
ครับ
ทัก ทักเพจมหาลัยก็ได้ หรือเพจสาขานาฏศิลป์ราชภัฏเลย
อืม
ไปให้ข้อมูลไว้นิดหนึ่งว่าเป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับ
อืม
เอ่อ เราจะได้เก็บเป็นข้อ เป็นผลงานของสาขาด้วยนะคะผลงานของมหาลัยด้วยนะคะ
ครับ อืม ทีนี้เวลาที่เราลงรายรายละเอียดว่า
ค่ะ
cover ต้นฉบับโดยใครเนี่ย ถ้าจากผู้ประพันธ์เพลงเองเนี่ย มีเจตนาว่าแบบไหนจะดีที่สุด เช่นว่าลง อ่า cover เวอร์ชันต้นฉบับโดย อ่า อย่างเราจะลงเป็นมหาลัยหรือเป็นชื่อตัวเราเองหรือเป็นอะไรยังไงดี จะได้ประชาสัมพันธ์
หนูก็ไม่รู้ค่ะลงไปเลย อยาก อยากลงหยังก็ลงเลย ตามใจ
<chuckles>
สุด สุด สุดแล้วแต่เพิ่นอยากเฮ็ด อยากให้ ก็คือว่าอย่างที่
อืม
อย่างที่บอกไป เอ่อ แบบ
ครับ
ถ้า ถ้าเป็น จะเป็นเราก็ให้มันเป็นผลพลอยได้แล้วกันนะคะ
อืม
ว่ามัน เอื้อ
แล้วแต่
ทองคำอะตกน้ำบ่ไหล ตกไฟบ่ไหม้ดอกค่ะ จั่งใดถ้ามันเป็นของเรา
<chuckles>
มันก็คือของเราคือเก่าเนาะอา
โอเค ครับผม ถ้าเกิดว่าสมมุติจะใช้เป็นชื่อกุ้งเอง อยากให้ทุกๆคนเรียกเราเองว่ายังไง กุ้งอะไรดี
ก็กุ้งนี่แหละค่ะ <chuckles> ก็เรียกคุณครูลูกกุ้ง
<laughs>
นักเรียนจะเรียกว่าคุณครูลูกกุ้ง
อ่าถ้างั้นเป็นคุณครูลูกกุ้งเนาะงั้นคำร้องทำนองโดยคุณครูลูกกุ้งแล้วกันแล้วก็วงเล็บเป็นชื่อจริงให้เอาอย่างนี้เนาะ
<chuckles> อืม
เออ
ได้ค่ะอะไรก็ได้ค่ะไม่ไม่ซีเรียสค่ะ
เออ จะได้เข้าใจตรงกัน
ไม่ซีเรียส
<laughs>
จัดเต็มได้เลยค่ะ
เออแล้วก็ล่าสุดเนี่ยพี่ก็ได้ข่าวมาว่าเนี่ยค่ายเพลงซองเดอร์นี่แหละจะส่งหนิงหนิง คำพะนางที่ร้องตัวแฟนว่าจังไดมา cover เพลงนี้ด้วย อืมก็
จัดเลยค่ะ ขอแบบจัดเต็ม
เดี๋ยว <laughs> จะเต็มบึ้มๆ
จัดเลย
เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงส่วนเวอร์ชันที่ได้รับความนิยมอยู่ในตอนนี้ก็คือของพราวเนาะ
<chuckles>
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ของหมอลำไอดอล ของน้องพราวเอ๋ น้องพราวไม่ใช่ว่าได้
อืม
หกล้าน วิวแล้วเหรอคะ เปิดเข้าไปดูวันนี้
อุ้ย ด้วยความรวดเร็วเลยไม่ใช่จะไปเจ็ดแล้วเหรอเพราะว่าเมื่อวานนี่คือหกอืม
ใช่ ขนาดหนูไปโรงเรียนหนูยังได้ยินเด็กน้อยเปิดฟัง ก็เลยว่า เออ เพลงเขา
<laughs>
แต่ แต่พูดเลยว่า ถ้า ถ้า ถ้าถามหนูจริง ๆ นะคะ หนูว่ามันก็เป็นเพลงปกติทั่วไป หรือหนูแบบมันคุ้นหูแล้วหนูก็ว่า อืม มันก็บ่ได้ บ่ได้อิหยังปานนั้นแหม อะค่ะ
<laughs> ขนาดผู้แต่งไม่แต่ผู้ฟังชอบมากนะครับ
ใช่ไหมคะ
หลายๆอัน
มันอาจจะ ทัชใจในกับการใช้ชีวิต หรือว่า ถ้าเนื้อร้องทำนองเนาะ หนูก็ไม่รู้ ตอนนั้นหนูก็แต่งออกมาจากองค์ความรู้ที่ศึกษามาอืม
<laughs> ครับ
การทำวิจัยเนาะ มันก็ได้ศึกษามา
อืม
ออกมาเป็นองค์ความรู้
สั่งว่าสวยคำคำร้องดีทุกอย่างดีก็หวังว่าจะได้เห็นน้องกุ้งเนี่ยเติบโตในเส้นทางของวงการเพลง อาจจะเป็นส่วนหนึ่งหรือเป็นศิลปินเองเลยเป็นผู้แต่งยังไงก็อยากเห็นจริงๆบอกตรงๆว่าอยากเห็นมากเพราะว่าได้คุยกับน้องกุ้งแล้ว เป็นคนที่เต็มไปด้วย passion ในตอนนี้ก็เรียนปอโทด้วยก็ยังอุตส่าห์ต้องแบ่งเวลามาในการทำเพลงดูแลเด็กๆหลายๆอย่างเลยเป็นคนที่ ตารางงานแน่นเอียดนะพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะยังไงก็ขอให้น้องกุ้งนะครับผมมีตัวนี้เป็นใบเบิกทางต่อยอดมันไปได้แล้วกันเนาะในวันนี้พี่ซอฟนะครับจากข่าวพอนีขอบคุณน้องกุ้งมากๆนะครับที่มาให้ข้อมูลในวันนี้เนาะยังไงก็น่าจะกระจ่างกันแล้วแหละว่าใครคือผู้แต่งนะครับจะได้ไม่ต้องมาเถียงกันอีก
ขอบคุณ
<laughs> ว่าใครคือต้นฉบับจริงๆนะครับในวันนี้ขอขอบคุณคุณกุ้งมากนะครับแล้วมีโอกาสเดี๋ยวเราคุยกันใหม่เนาะโอเค
ค่ะ
ครับเดี๋ยวพี่เป็นเอฟซี
ขอบคุณค่ะ
คนแรกนะพี่ขอเป็น เอฟ ซี คนแรกนะ
โอ๊ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากนะครับ
ฝากไว้ในดวงใจ ฝากไว้ในดวงใจนะคะถ้ามีถ้ามีโอกาสได้ชื่นชมผลงานนะคะก็
โอ้เก็บเอาไว้เลย ครับ
นี่แหละครับ ติดตามได้เลยนะคะ
โอ้ยขอบคุณคุณกุ้งมากครับในวันนี้ก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้ข้อมูลครบถ้วนแล้ววันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณกุ้งครับ <chuckles>